ทีนี้มาดูในส่วนของรองโจ๊กกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการแถลงความคืบหน้าคดียิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิตครับโดยโอนคดีให้กองปราบปรามดูแลขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะครับต้องจับตาเพราะว่าเตรียมสอบปากคำตำรวจ 25 นายซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมคือตอนนี้สังคมโดยเฉพาะในโลกโซเชียลก็มีการตั้งคำถามในแง่มุมต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่า
อืม ค่ะ
1 2 3 4 นะครับพอจะเป็นไปในแนวทางใดนี่นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดียิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิตโดยคดีนี้แบ่งเป็น3ส่วนส่วนแรกคดีการยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์นะครับสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจทางหลวง1 กองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงเสียชีวิต
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งให้โอนคดีดังกล่าวไปให้ทางกองปราบปรามดูแลครับเพื่อให้การสอบสวนมีความเชื่อมั่นและยุติธรรมมากที่สุด ส่วนที่2คดีวิสามัญมือปืนที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอำนาจสอบสวนของตำรวจภูธรภาค 7 และอีกส่วนหนึ่งส่วนที่3นะครับข้าราชการตำรวจที่กระทำความผิดต่อหน้าที่
อืม
ตามมาตรา 157 นั่นเองครับ สำหรับความคืบหน้าของคดีนอกจากจะมีการวิสามัญผู้ก่อเหตุแล้วนะครับในเรื่องของการสอบสวนการรวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดกับผู้กระทำผิดโดยในวันนี้นะครับได้มีการสอบปากคำทั้งแม่บ้านเจ้าของร้าน
ค่ะ อืม
และพนักงานทั้งหมดในจุดเกิดเหตุนะครับขณะที่ในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 9 กันยายนเป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องรอฟังกันนะครับน่าจะตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเป็นต้นไป
ค่ะ
ก็จะมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดประมาณ 25 นายแล้วก็บุคคลภายนอกอีกประมาณ 6-7 คนด้วยกันครับ
ก็วันนี้อย่างนี้ครับคดีวันนี้เนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนนะครับนะก็ คดีแรกก็คือคดี การก่อเหตุยิงนะครับสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงนครปฐมนะครับอันนี้เป็นคดีแรกซึ่งท่านผบ.ตร.เนี่ยได้มีคำสั่งให้โอน ไปเป็นให้กองปราบเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนขณะนี้นะครับนะฮะ ก็เพื่อจะให้การสอบสวนเนี่ยเป็นไปด้วยความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ยุติธรรมนะแล้วก็วิ่งเต้นคดีไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับนะส่วนที่2ก็คือส่วนคดีวิสามัญนะฮะซึ่งมีการวิสามัญ ตัวมือปืนนะครับไปในช่วงเมื่อคืนนะครับนะฮะในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีส่วนนี้ก็จะเป็นอำนาจสอบสวนเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 7นะครับก็คือท้องที่เกิดเหตุที่มีการวิสามัญส่วนที่3นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะฮะ โดยเป็นเรื่องของข้าราชการตำรวจเนี่ยที่กระทำผิดต่อหน้าที่ก็คือความผิดฐาน 157 นะครับนะก็เดี๋ยวส่วนนี้เพราะฉะนั้นคดีเรื่องนี้จะมีอยู่3ส่วนหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนแรกเนี่ย สำนวนก็จะส่งไปกองปราบปรามนะครับนะส่วนที่2ที่3ก็คือส่วนตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนะว่ามีใครบ้างกับคดีวิสามัญนะครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 7นะครับซึ่งผมก็จะกำกับใน2ส่วนหลังนะครับส่วนในเรื่องของคดีหลักก็คือคดียิงสารวัตรนะฮะทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็จะเข้าลงมาดูนะครับในฐานะรับผิดชอบเรื่องการเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแต่ว่าในการสืบสวนนั้นเนี่ยนะเราช่วยกันนะเราร่วมกันในการสืบสวน รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะเอาเข้าสำนวนการสอบสวนนะครับนะวันนั้นจะเป็นอย่างนี้ส่วนความก้าวหน้าในวันนี้นะครับนะก็นอกจากมีการวิสามัญคนร้ายแล้วนะครับนะก็สิ่งสำคัญต่อมาเหมือนที่ผมเรียนก็คือเรื่องสำนวนการสอบสวนการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะเอาผิด ผู้กระทำผิดทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นการสอบปากคำของแม่บ้านนะครับนะของเจ้าของร้านโต๊ะจีนนะครับรวมถึงพนักงานโต๊ะจีนทั้งหมดนะที่อยู่ที่เกิดเหตุส่วนพรุ่งนี้ 10 โมงนะครับก็จะสอบในส่วนตำรวจทั้งหมดนะ20 กว่านายนะน่าจะประมาณเกินกว่า 21 นายวันนี้กำลังพิสูจน์ตัวอยู่นะครับนะน่าจะมีประมาณถึง 25 นายนะครับแล้วก็ในส่วนของคนภายนอกอีกส่วนหนึ่งประมาณ 6-7 นายนะซึ่งวันนี้ผมประสานหมดแล้วนะครับนะก็พรุ่งนี้ก็จะสอบทั้งหมดนะครับ นะแล้วก็ ในห่วง 3-4 วันนี้คดีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับก็ต้องเรียกว่าคดีนี้พยานหลักฐานมันนิ่ง เนื่องจาก ตัวบุคคลมันเห็นชัดเจนแล้วนะครับแต่ที่ต้องไล่ไปให้ได้ก็คือ 1 การทำลายที่เกิดเหตุการทำลายพยานหลักฐานนะมีใครร่วมด้วยนะครับตำรวจเกี่ยวข้องไหมนะครับใครเป็นคน สั่งการใครเป็นคนอำนวยความสะดวกนะครับใครเป็นต้นคิดนะครับอันนี้ต้องหาความจริงมาให้ปรากฏนะครับซึ่งเดี๋ยวความจริงมันจะออกมานะฮะวันนี้เมื่อวานจากการซักถามตำรวจบางส่วนนะครับนะก็ยังให้การไม่ตรงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องเรียกว่าการจะให้การโกหกให้การเท็จคือแน่นอนนะครับนะเป็นธรรมชาติมนุษย์นะครับคนเมื่อทำผิด ก็ต้องโกหกนะครับนะถ้าโกหกและจับไม่ได้นะหลักก็คือก็ไม่เป็นความผิดนะแต่ถ้าโกหกจับได้นะครับนะก็ต้องเข้า157แต่วันนั้นทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเองนะครับวันนี้กำลังไล่อยู่นะทั้งเส้นทางการเงินการใช้โทรศัพท์นะ วันนี้ก็ให้เอาตำรวจทั้งหมดเนี่ยไปเก็บ DNA นะลายพิมพ์นิ้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือนะครับรวมถึงคนนอกด้วยทั้งหมดนะทุกคนนะฮะที่อยู่ที่เกิดเหตุวันนี้ให้เก็บลายพิมพ์นิ้วมือแล้ว DNA ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะมาตรวจเปรียบเทียบทั้งหมดนะครับก็ต้องกลับเรียนว่าเดี๋ยวความจริงมันจะออกมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับสำหรับการสูญเสียในครั้งนี้นะครับแต่ก็ต้องเรียนนิดนึงว่า วันนี้บ้านเมืองมีคือมีแปรนะครับนะก็ต้องเรียนว่าคำว่าผู้มีอิทธิพลนะฮะผมต้องเรียนว่าถ้าผู้การผู้กำกับเข้มแข็งนะเรื่องนี้ไม่มีเกิด นะครับนะถ้าตำรวจไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเจ้าที่รัฐไม่ลงมาร่วมเขาด้วยเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่มีเกิดนะครับเหมือนกันนะครับนะ ตำรวจหลายคนนะครับนะจบ มาจากโรงเรียนนะครับนะแต่ต้องมาเป็นลูกน้องนะครับ นะคนที่ไม่มีความรู้เลยนะครับต้องมาเดินตามหลังเขานะครับนะซึ่งเป็นเรื่องที่ ต้องเรียนตรงว่าวันนี้ผู้การผู้กำกับทุกที่นะครับก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องเน้นย้ำกำชับย้ำเตือนกันนะครับนะมันก็เหมือนทางใต้นะครับนะที่เอะก็ยิงบ้านยิงบ้านนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะเพราะมันหมดสมัยมันโบราณแล้วนะครับนะส่วนแบบนี้มันโบราณแล้วนะครับการนี้อันนี้ก็เป็น3ส่วนนะครับนะส่วนการสอบปากคำเนี่ยก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงไปกำกับเองทั้งหมดนะครับนะส่วนคดีหลักก็จะมีท่านผู้จัดการท่านผู้การกองปราบกำกับนะครับนะก็สืบสวนก็ช่วยกันวันนี้ก็ไปได้มากพอสมควรคดีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเหมือนกับเรื่องแอมไซยาไนด์หรอกครับนะเพราะว่าพยานฐานมันนิ่งนะครับนะวันนี้คนร้ายก็จับได้หมดแล้วนะครับแต่เหลือเพียงเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะว่า ตอนเกิดเหตุเป็นยังไงวันนี้เวลาที่เกิดเหตุเราเริ่มได้เวลาที่เกิดเหตุที่ชัดเจนแล้วนะครับนะวันนั้นเดี๋ยวเราไล่จากตรงนี้ไปก็จะเห็นทั้งหมดนะครับนะตั้งแต่ สุดท้ายนะครับนะผมก็สั่งชุดสืบสวนทั้งในส่วนของผู้กำกับสืบสวนภาคนะครับแล้วก็ชุดสืบสวนของตร.นะครับเดี๋ยวจะไล่จากกำนันนกนะครับไปถึง ผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับกำนันนกทั้งหมด แล้วจะค้นทั้งหมดนะวันนี้ถือโอกาสต้องล้างบางเสียทีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับก็จะไม่ได้หยุดอยู่คดีนี้นะครับนะเดี๋ยวจะไล่จากตัวกำนันนกนะครับแล้วไล่ไปถึงคนที่เชื่อมโยงทั้งหมดนะครับนะเราต้องล้างบางเสียทีนะ ชื่อนี้ฟังมานานแล้วนะครับนะ นะครับได้ยินเสียงมานานแล้วนะ คือเหมือนที่ผมเรียนนะครับนะว่าเดี๋ยวผมขอเวลาสัก 2-3 วันนะครับนะเดี๋ยวความจริงมันจะออกมานะครับนะเพราะวันนี้ตำรวจหลายส่วนก็ยังให้การที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับแต่ไม่เป็นไรส่วนนี้เดี๋ยวเราไล่ไปก็จะออก ข้อเท็จจริงจะออกมานะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ เราต้องดูมูลเหตุก่อนนะครับว่ามูลเหตุเรื่องนี้นะครับนะ เกิดจากอะไรนะครับใครสั่งให้ยิง นะอันนี้ผมเล่าเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่า ตอนที่มีการพูดคุยเนี่ยนะครับ คนยิงเขาอยู่ข้างนอก นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญคือ คนยิงเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็จะไล่ความเชื่อมโยงให้เห็นว่าใครสั่งให้ยิงนะครับเมื่อไล่ความเชื่อมโยงได้แล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะเรื่องร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาอีกส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตอนนี้ขอเวลาทำงานนิดนึงก่อนนะครับนะก็ตอนนี้ก็ทำเมื่อวานก็วันนี้ก็เดินหน้าต่อนะครับ
แล้วเรามีการตรวจสอบลึกไปถึงขั้นไหนว่ามีธุรกิจอื่นหรือว่ามีการขัดแย้งอะไรในเรื่องอื่นบ้างไหมครับ
ก็วันนี้กำลังขอหมายค้นเข้าอยู่นะครับนะก็หลักก็คือที่มันมีส่วนสัมพันธ์กันนะครับก็ต้องเรียนตรงๆก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องการก่อสร้างนะครับรถบรรทุกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็น
นอกเหนือจากนั้นมีไหมครับในเรื่องของการพนันหรือยาเสพติดอะไรมีบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่พบนะครับตอนนี้ยังไม่พบในเรื่องของการพนันยาเสพติดนะครับแต่เดี๋ยวขอสอบสวน อีกสัก 3-4 วัน 2-3 วัน
ที่บอกว่าโยงไปเรื่องของส่วยรถบรรทุกด้วยนะคะ
นะครับ ก็มีการพูดถึงนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นนะครับว่า มีตำรวจทางหลวงอยู่ส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็อดีตตำรวจทางหลวงผู้กำกับพญาไทเนี่ยก็เป็นอดีตสารวัตรตำรวจทางหลวงที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นที่มาเนี่ยมันก็จะแทบไม่มีตำรวจภูธรเลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อมโยงเรื่องของการทำธุรกิจนะของรถบรรทุกนะครับนะของการเนื่องจากกำนันนกเนี่ยเขามีการประมูลรับงานนะสร้างทางบ้างอะไรบ้างการก่อสร้างก็ต้องใช้รถบรรทุกในการวิ่งต่างๆมันอาจจะมีการเชื่อมโยงในส่วนนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะขยายต่อว่ามันมีเรื่องส่วยเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับนะส่วนนี้ต้องดูพยานฐานเพิ่มจากการค้นวันนี้กำลังขอหมายค้นอยู่นะครับ
ขออนุญาตถามไปเรื่องของวิสามัญครับว่ายืนยันไหมครับว่าเป็นไปตามยุทธวิธีเพราะว่ามีสังคมพยายามตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีการตัดตอนทำเกินกว่าเหตุเพราะว่า คนตายพูดไม่ได้และไม่สามารถที่จะไปเอาผิดในส่วนของกำนันได้
อ๋อเดี๋ยวแยกทีส่วนคืออย่างนี้คือการวิสามัญเนี่ยอันนี้ผมต้องเรียนนะครับว่าอันนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับเพราะว่าคนร้ายก็มีอาวุธนะครับนะคนร้ายก็มีอาวุธปืนนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการป้องกันตัวนะการกระทำวิสามัญโดย การปฏิบัติตามหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเกิดเหตุการกระทำวิสามัญเนี่ยนะครับตำรวจทุกคนเนี่ยนะก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สั่งคดีต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในเรื่องเหมือนที่ผมเรียนว่าการทำสำนวนคดีเนี่ยในเรื่องการคดีวิสามัญเนี่ยนะครับก็จะเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับแต่การวิสามัญเนี่ยกระทำไปโดยหลักของกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า วันนี้กล้องวงจรปิดเต็มเมืองนะครับแล้วก็วันนี้เรามีพรบป้องกันปราบปรามการทรมานนะและการกระทำให้บุคคลสูญหายวันนี้ ตำรวจแทบไม่กล้าแล้วจะไปทำนอกกติกานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าวันนี้การตรวจสอบมีเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจคนทำงานนะในเมื่อลูกน้องทำงานก็ต้องเชื่อมั่นในตัวลูกน้องนะครับ
สองส่วนที่ท่านกำลังจะเข้าไปดูครับ
ขออนุญาต
ตอนนี้มีความผิดปกติในการเคลื่อนไหวที่จะเชื่อมโยงให้ตรวจสอบลงลึกไหมครับ เท่าที่ตรวจสอบตอนนี้มีกลุ่มคนที่พยายามจะเคลื่อนไหวตรงนี้ไหมฮะ
เดี๋ยวตอบคำถามนี้ก่อนนะฮะคือส่วนเป็นประเด็นที่กำลังพูดอยู่ว่าเมื่อมีการตัดตอนเช่นมีการยิงตัวมือยิงแล้วจะทำให้กำนันนกเนี่ยหลุดยังไงก็ไม่มีทางหลุดหรอกครับนะเพราะว่ากำนันนกเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางรอดนะครับนะเพราะว่าพยานฐานมันชัด DNA ร่องรอยต่างๆเดี๋ยวมันจะออกมาหมดนะครับนะรวมถึงเดี๋ยวเมื่อเจอเซิร์ฟเวอร์ก็จะกู้ออกมาได้อีกนะครับ
คือจะสามารถไปถึงคำว่าจ้างวานฆ่าได้หรือเปล่านะครับ
อ๋อได้เดี๋ยวอย่างนี้ฮะเดี๋ยวการสอบมันจะออกมานะครับนะว่าคืออย่างนี้คำว่าจ้างวานฆ่าเนี่ยนะครับก็คือการสั่งให้ฆ่านะเราก็ต้องดูนี้ว่า อันนี้ผมพูดเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับจะพูดลึกกว่านี้ ก็ไม่ได้นะครับคือต้องเข้าใจว่า เราต้องดูก่อนว่ามูลเหตุของมือยิงเนี่ยนะครับนะมูลเหตุของคนยิงเนี่ยเขาไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับสารวัตรนะ การตบโต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่กำนันนกเขาเสียหน้านะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมีมูลเหตุอะไรมาทำให้มือยิงไปยิงถ้าไม่มีคนสั่งอันนี้ผมไตเติ้ลให้ฟัง